สวัสดีครับ พบกับจ่าภูมิคุมเซิงนะครับ ในช่องสี่หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยว อาสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะมา ตรวจท้องควายนะครับ ควายสายพันธุ์อีกคอกหนึ่ง อยู่บ้านบ้านอย่างเครื่องหมอ
สะอาด
บ้านสะอาด
มาจากตำบลภูปอ
ตำบลภูปอ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องครับ ข้อควายคุณพ่อจากก่อนฮะ
พ่อพ่อหลัน
พ่อหลันนะครับบ้านสะอาดพี่น้องครับไปครับตามผมไปเบิ่งควายงามอีกคอกหนึ่งครับ ผม นี่ครับตัวนี้มาตรวจ ตรวจท้องควายนี่ครับกับหมออันควายใหญ่ครับ นี่
สวัสดีครับ
ตัวงามงามควายเพิ่นครับ ควายเพิ่นใหญ่อย่างก่อนเฮ้ยควายเพิ่นเฮ้ย
พ่อหลันพ่อหลัน
ควายคุณพ่อหลันนะครับพ่อหลันบ้านสะอาดพี่น้อง
เลี้ยงควายงามรุ่นเก่าว่าซั่น
นี่เซียนควายงามรุ่นเก่านี่ครับอันนี้ลูกสาวเพิ่น นี่ครับ นี่หมออันควายใหญ่ครับหันหน้ามาโน่นคุณหมออัน
สวัสดีครับมื้อนี้มาตรวจท้องครับ
นี่ครับมันนี้รูปโล นี่ครับ ผมใส่สุดใส่อย่างโอ้รอขนาดมันนี้ครับ นี่ครับนี่แหละหมออันควายใหญ่นี่นะครับเบื้องหน้า เป็นไว้นะครับ มาตรวจท้องควายครับวิธีตรวจท้องควายนะครับจะให้ผมสิ นี่ครับมีอย่างไรครับคุณหมอเบิ้งนี่ครับ
อ๋อตรวจแบบ เครื่องอัลตราซาวด์ครับ
เครื่องอัลตราซาวด์เบิ้งให้พี่น้องเบิ้ง
แต่ว่าเดี๋ยวจะเอามือล้วงก่อน
ครับมีเครื่องอัลตราซาวด์ผมในพี่น้องครับทันสมัยอยู่เด้ถ้าไม่ได้สนใจนะครับผมจะเอาเบอร์โทรลงใต้คลิปนะครับจากตรวจ ท้องควาย นะครับอันนี้ผสมเป็นอย่างก็คือนอกนี่
สร้างหลุมพูดจ้ะ
ผสมสร้างลุ่มภูนะครับเพิ่นว่า นี่ครับเพิ่นสิมาตรวจท้องโอ้ตัวนี้งามดีครับ อันนี้ลูกแรกป่ะครับ
อันนี้แม่นั่งจ้ะแม่สาว
แม่นางแม่สาวโอ้แข้งขาใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ครับ
ตัวงามคือเจ้าของคนนั่นแหละ
ครับเพิ่นนะครับ นี่เจ้าของเพิ่นนี่น้องชื่อหยังครับนี่ครับนี่
ชื่อเปรมจ้ะ
น้องเปรมนะครับเพิ่นเลี้ยงควายนะครับ นี่ครับควายเพิ่นไม่ได้ตัวงามๆพี่น้องครับถ้าสนใจ ก็ มาเล่นน้ำได้เนาะครับมาเบิ่งเนาะครับเนาะ
มาเบิ่งได้จ้ะ
ครับขายบ่ครับนี่
บ่จ้ะ
ท่านได้ขายเนาะครับเนาะถ้าคุยถือคอกอะ
กะ
บ่แน่เนาะครับเนาะ ครับให้ราคาดีเพิ่นขายอยู่แล้วครับเพิ่นว่า นะครับเบิ่งควายเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็น่าสิสูงประมาณร้อยสี่สิบขึ้นอยู่เนาะ
ร้อยตอนนั้นวัดได้ร้อยสี่สิบสี่จ้ะ
สี่สิบสี่พี่น้องนะครับ
โดนล่ะ
โดนเราได้ครับว่าสูงร้อยสี่สิบสี่เพิ่นว่าก็ควายเพิ่นงามงามไม่ดีพี่น้องครับ นี่ครับวิธีตรวจท้องควายที่กันสีร่วงเขาก็เนาะหมอเนาะ
ครับผม
นี่ครับหมออันเพิ่นสีร่วงเบิ่งนะครับพี่น้องมือใหม่ อ่าถ้า นี่นะครับถ้าสีบ่ แน่ใจว่าควายมันมีลูกบ่ผสมแล้วมันสงสัยนะครับ ก็ให้หมอไปตรวจท้องได้ครับ ตรวจแบบ อ่าล่วงก็ได้นะครับ หรือตรวจแบบใช้ อ่าอัลตราซาวด์แบบเครื่องก็ได้นะครับหมออันเพิ่นมีอยู่แล้วนะครับ พี่น้องพร้อมที่จะ อ่า ไป เฮ็ดให้พี่นี่ครับพี่น้องครับเอาใช้เครื่องนะครับใช้ผมสิเบิ้ง
เห็นบ่ครับผม
ใช่ครับโอ้ โหชัด
ท้อง
เดี๋ยวนะครับเริ่มติดเสือพี่น้องผมสิซูมมาเบิ้ง นี่ครับนี่ ท้องนี่บ่ครับ
อ๋อ
เห็นบ่ครับ
อืมนี่พี่น้องครับผมก็สีให้เบิ้งชัดๆครับ นี่ครับ นี่เครื่องเพิ่นท้องมันบ่ครับ
ท้องครับผม
ท้องพี่น้องครับ แล้วก็ท้องครับ หมออันว่าท้องนะครับ
ต้นกระดูกสันหลัง
นี่ครับเครื่องเพิ่นครับ
เห็นบ่เห็นกระดูกบ่เห็นร่องกระดูกบ่
เห็นอยู่นั่นบ่
ใช่ครับ
นี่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 
นี่พี่น้องครับผมสีโอ้มันจากนี่ครับนี่ครับ
ท้องแล้วครับ
ท้องครับ หมออันว่าธรรมดานะครับนี่
เกือบสี่เดือนแล้วมั้ง
สามสามเดือนกว่า
เบิ่งครับ
อ่าเกือบสี่เดือนแล้ว
นี่ครับ สรุปว่าท้อง
ท้อง
นะครับ
ท้องช้างอุดร
ท้องสร้างอุดร
มันใหญ่ไข่มันบ่
นี่ครับหมออันเพิ่นว่าพุดรอได้หมดนี่ครับ
เป็นการบริการหลังการขายครับพี่น้อง
เครื่อง นี่ครับ
ผสมแล้วก็มีโอกาสจะมาตรวจท้องให้เพื่อนน้ำครับ
นะครับเพิ่นมานะครับนี่แหละคือหมออันควายใหญ่นะครับ ถ้าสงสัยนะครับเพิ่นมาผสมให้แล้วถ้าสงสัยว่าท้องมาท้องเพิ่นก็สิมาตรวจให้พร้อมนี่ครับเจ้าของคุณแม่เพิ่นนี่ครับนี่ นี่ครับ
นิ่ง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 มาลูกมามา ป้าเขาบอก
ถ้าเขาเขาของแก่ตรงนี้
นี่ครับ ควายเพิ่นเรียบร้อยแล้วโอ้งามนะควายเพิ่นพี่น้องครับ เขาค้าเขา ค้าเขา นี่ครับควายเพิ่นครับ จากเมื่อจะหน่อยพี่น้องโอ้ควายนี่สูงร้อยสี่สิบกว่าได้ครับพี่น้องนี่ครับแม่สาวใหญ่ครับยาว คุณนะครับ
โฮมไฟแล้วดีดีเนาะ
อืม
แต่นอนเว้น
ครับนี่ควายเพิ่นตัวนี้งามนะครับ ตรวจ
ควายนี่นอนโฮมมันก็สมบูรณ์ครับ
ครับตรวจได้ตัวมั้
ตรวจสอง
ตรวจสองตัวพี่น้องครับ นี่ครับตัวหนึ่งนะครับนี่จะตัวใหญ่ๆควายเพิ่นครับ นี่ครับ น้องเพิ่นกะสิ นะครับ เพิ่นเป็นผู้สาวเพิ่นยัง เลี้ยงควายนะพี่น้องครับโอ้เก่งเก่งเก่งชุดยอดครับ
สาวสวยควายงาม
นี่ครับนี่แหละขาวควายควายงามเพิ่นว่า นี่พี่น้องครับ นี่ตัวหนึ่งครับโอ้ตัวนี้ก็ใหญ่ครับยาวจนที่สุด คนนะครับ จนที่เขาอันนี้บ่ได้พี่น้องครับมันอย่างไร
บ่ใส่ก็ได้เนี่ย
ครับตรงนี้ครับ
เนี่ยดูน้ำไม่
ครับตัวที่สองนะครับ
จับหาง
ครับ ตรวจท้องอีกตัวที่สองนะครับตัวนี้ผสมยังก็น้องฮะตัวนี้ฮะ
น้ำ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  ต้นนี้อันเครื่องผสมจริงจ้ะ
ผสมจริงเพิ่นว่าไม่
เพิ่นว่าอันต้นนั้นเป็นลูกอัน ยกอัน
ยกขาวบ่
ใบยกจ้ะ
ลูกใบยก
ใบยกโอ้
พ่อพันธุ์ลูกไอยก
พอพันลูกใบยกพี่น้องครับตัวนี้ นี่ครับหมออันกำลังสี ตรวจท้องนะครับ พี่น้องครับ ควายเพิ่นมีแต่ตัวงามพี่น้องถ้าสนใจก็ มาเล่นน้ำเพิ่นได้ครับ นะครับบ้านสะอาดเนาะ
บ้านสะอาดสมศรี
บ้านสะอาดสมศรีตำบลภูปอ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ พี่น้องครับ มีเครื่องหมออันสิ
รู้ตรงนี้นะ
ตัวผู้
พี่น้องครับ
ได้เดือนแล้ว
สองเดือน
เนาะรอบนานไม่ค่อยจะดี
นะครับผมจะถ่ายให้เบิ้งนะครับรอบๆให้เบิ้งพี่น้องเบิ้ง โอ้ลมขนาดพี่น้องครับเมื่อนี้ครับ บรรยากาศก็ดี ลมมันจะนายแต่นอนเว้นอยู่หรอกพี่น้อง นะครับ ครับอาชีพมือจะหน่อย
น้ำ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 
สุดกล้องผมพี่น้องครับ เครื่องหมออันก็สีนะครับ
น้ำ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 เจอลูกเยอะ
นะครับ นะครับ นี่เครื่องเพื่อนครับผมที่สุดอันเบิ้งให้เบิ้งเครื่องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตื่นผมจะหน่อยนะครับพี่น้อง เพิ่งเดี๋ยวหมอครับ
เบ่งเบ่งเดี๋ยวเบ่ง
มันเบ่งบ่ครับ
อืมถ้าว่าท้องแล้วล่ะ
ลงทุกตัวเนาะ
ท้องครับ
นี่ครับ
จะให้ดูชัดๆก่อน
น้ำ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 
โอ้เก่งมากเลยกดหลังให้หน่อย
มือตบหลังนะครับมันเบ่งพี่น้องครับตัวนี้มันจะเบ่งเออตบหลังให้มัน
ธรรมชาติควายท้องมันจะเบ่งครับ
ครับ
สังเกตได้ไงเวลาล่วงมันจะเบ่ง
หมออันว่าถ้า ควายท้องเนี่ยมันสิเบ่งพี่น้องครับสังเกตยังไงเพิ่นว่า พี่น้องครับ โอ้ใหญ่หลีเด้อควายเพิ่นครับ
น้ำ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 
เห็นไหม
โอ้
นี่ครับผมเสียให้เบิ้งครับแต่หมออันสู้ พี่น้องอยู่ครับ
เอซี่โครงกระดูกสันหลัง
อืม นั่นมันบอกครับนั่น
ไอตัวอ่อนนี่เนาะเมื่อกี้เนาะ ตัวเล็ก
ตัวนี้ส่งก่อนดิ
อืม
แต่ว่ามันก็ก่อนกันมือสองมือน่ะ
นี่พี่น้องครับ
เออเมื่อกี้มือดอก
เดี๋ยวผมสิได้ไหม นี่นะครับในเครื่องนี่ครับนี่เครื่องเซานี่ครับ
นี่ครับตัวอ่อนซี่โครง
นี่ครับ
โอ้อย่าเบ่งอย่าเบ่งลูกอย่าเบ่งอย่าเบ่ง
เอาเพิ่นว่า
ไข่สาเห็นไข่สานี่ตุ้มไข่สาคน ตุ้มตุ้มเนี่ยเป็นไข่สาครับ แม่เบิ้งแม่
นะครับนี่ครับเจ้าของคนกับคุณแม่เพิ่น
โอ้โอ้
น้ำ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 
ท้องเพิ่นว่าครับ
แม่เห็นยังบ่
เห็นอยู่
พี่น้องครับ มีควายอยู่หนึ่งสองสามสี่ตัวมาครับควาย
แม่นจ้ะ
แหมไม่จะตรงงามพี่น้องครับควายเพิ่น ไง
นี่เลยเจ้าของว่าเพิ่นอยากได้อยู่นี่เลยว่าสิเอิ้นกันมา
อืม
ลูกสันหลัง
ตามตู้
โอเค
ครับเบิ่งครับ
จั่ว
อันนั้นอันนั้นก็สิขึ้นอยู่เนี่ยว่ามันเรียนหรือว่า จะได้เอิ้นมาเล็กน้อยก็ได้เอิ้นมาเงิน
รอบหน้ายังค่อยสมแม่ รอบหน้ายังค่อยสม
<laughs> นี่ครับคุณแม่ เลี้ยงควายมาโดนหรือเปล่าครับคุณแม่ครับนี่
เพราะว่าแม่แม่น้ำหัวก็ขึ้นมือแรกเดือนแรกกันเนาะ
คุณแม่ เลี้ยงควายมาโดนหรือเปล่าครับ
โดนแล้ว
โดนแล้วคุณแม่เห็นมาครับ
เลี้ยงแต่เกิด
ประมาณ
แม่เราเลี้ยงผมจำได้ก็เห็นเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายรถ
ถ้าโดนแล้ว
อืม
เลี้ยงตานี้เลยบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเฮ็ดตาเดียว
โอ้เลี้ยงแต่งัวควายเลี้ยงแต่ควายอย่างเดียว
จ้า ตามตามพันใดมาเลยตาพ่อตาแม่
สิบปีแล้วมั้ง
โอ
ตาอิหยังมาเลย
้
บ่เคยค่ะ
เป็นสิบกว่าปีแล้วคุณว่า
เลยจะเสีย
นี่นะครับพี่น้อง
เลี้ยงเป็น เลี้ยงเป็นวัฒนธรรม
โอ้ควายมันใหญ่อีหลีนะครับนี่
มาตามมา
นี่ครับก็ฝากติดตามนะครับช่องซีนมคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ พี่น้องในเบิ้งนะครับคลิปต่อไปผมจะพาไปเบิ้งอย่างก็ฝากติดตาม เบิ้งควายเพิ่นครับ เบิ้งบรรยากาศครับ นี่ควายเพิ่นตัวนี้ครับนี่ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ใหญ่แห้งใหญ่ครับตัวนี้ครับนี่ พี่น้องครับตัวนี้แห้งใหญ่ครับ อันสิมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็มาได้พี่น้องนะครับ นี่นะควายแม่นี่แห้งใหญ่ครับห่วย ห่วงนี่พี่น้องเอ้ย นะครับ เบิ้งครับเขางาม ครับ นะครับ ตัวแห้งใหญ่พี่น้องสูงผมว่าโอ้ เกินแล้ว คุณลูกคนกัน พี่น้องครับ คนนะ นะครับบรรยากาศขอกบรรยากาศบ้านเพิ่นครับพี่น้องครับเบิ้ง โอ้เป็นตะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ครับอันนี้เพิ่นก็ปลูก สวนยางเพิ่นก็ปลูกไม้ย่างไม้อย่างซักไว้ครับ เป็นคอกเพิ่นครับ น้อง งามๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ
พอพันต่อไป